วันทำงานอีกหนึ่งวันนะครับ ก่อนอื่นก็ทักทายไปยังเพื่อนๆพี่ๆชาว FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ คนนางรอง channel นะครับผม อันนี้คือ เนี่ยที่กำลังสร้างใหม่นะครับ มาจากถนนพระราม 3นะครับ ไปอโศกนะครับ รถติดทุกวันเลยนะครับ นะ แยก ณ ระนองนะครับข้างหน้า เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่จะเดินทางมาตอนเช้านะครับ ต้องเผื่อเวลานะครับ ติดยาวมากนะครับ ติดยาวจนถึง ตรงวัดช่องลมนะครับ จากวัดช่องลมมาเลยนะฮะ เนี่ยถนนพระราม 3กำลังสร้างสะพานข้ามแยก เพิ่มอีกนะฮะ ตรงนี้จาก4เลนนะครับ จะมารวมเป็น2นะครับ4จะมารวมเป็น2ก็เลยต้องติดหน่อยนะฮะ ครับ อันนี้คือแยก ณ ระนองนะ จะมีโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะครับอ๋อติดอีกรอบหนึ่ง นะฮะ เราก็จะติดอยู่ตรงนี้อีกสักพัก ก็จะวุ่นวายมากนะครับ ตอนเช้านะครับ เนี่ยเลี้ยวซ้ายนะครับ ไป พระราม 4นะฮะ แต่ว่าจะมีโรงเรียนอยู่ตรงนี้ ก็จะติด ทุกวัน แต่ผมจะตรงไปโน่นนะฮะตรงไปอโศกนะครับ อันนี้สะพาน จะไป แยกกงสุลนะครับ แยกกงสุลจะไปทางนี้ทางข้างบน นี่นะฮะอันนี้ ไม่ต้องติดไฟแดงนะครับ น่ามาจากท่าเรือนะครับรถที่มาน่ามาจากท่าเรือนะครับ นะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นแบบว่า ขึ้นยาวเลยนะครับ จาก ตรงศูนย์สิริกิติ์นะครับ จะขึ้นยาว เนี่ยฮะขึ้นยาวมานี่ แล้วก็จะไปลงพระราม 3ได้เลยนะฮะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ นะ ดูฮะ ความวุ่นวายตอนเช้านะครับ ก็จะติดมาจากท่าเรือรถก็เยอะนะครับ แล้วก็มาจากพระราม3นะครับพระราม3รถก็เยอะเหมือนกันนะครับเยอะทุกวันนะครับ ตอนนี้เขาทำถนนไอ้เนี่ยฮะทำสายไฟ ลงใต้ข้างล่างนะครับ สายไฟใต้ดินนะครับก็ปิดถนนเป็นบางเลนนะครับบางส่วนบางจุด เหลือ2เลนมั่งเหลือ1เลนมั่งอย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงนะครับ รวมๆกับ ก่อสร้าง สะพานข้ามแยกอีกก็ติดเพิ่มไปอีกนะครับ2โครงการทำพร้อมกันนะครับ ก็กลายเป็นว่าเวลาก็จะต้องบวกเพิ่มไปนะครับ นี่นะฮะคร่าวๆบรรยากาศตรงแยกณระนองนะครับผม ตอน 7:40 นะครับ ก็จะติดยาวไปจนถึง 9 โมง กว่าๆนะฮะ ติด ตั้งแต่ 6 โมงกว่า 6 โมงครึ่งประมาณนี้ 7 โมง 8 โมง 9 โมงนะครับ ติดยาวไป รถเยอะนะครับ จากท่าเรือมานะครับจากท่าเรือมาก็เยอะนะครับ ดูฮะ ไหนจะมอไซค์ไหนจะรถใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นรถที่จอดอยู่ตรงนี้ จอดอยู่ด้านซ้ายข้างหน้าตรงนี้ฮะจะเป็นจอดรับส่งนักเรียนนะครับ รับส่งนักเรียนก็จะติด ยาวไปอีกนะครับ นี่นะฮะก็จะไปทางนี้ แต่อันนี้ได้เลนใหม่เพิ่มมาแล้วนะครับเป็น3เลนแล้วนะครับ เมื่อก่อนมีแค่2เลนนะครับตรงเนี้ย ก็จะติดยาวไปอีกนะครับ นะฮะ ไฟแดงก็จะ เยอะหน่อย คนข้าม ตลาดไอเนี่ยฮะตลาดคลองเตยนะครับตรงเนี้ย เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยมาแล้วก็น่าจะรู้นะครับ จอดรถไม่ได้นะครับแถวนี้ล็อกล้อนะครับ นี่คือตลาดคลองเตยนะครับ ก็จะมีรถรอ ตลาดคลองเตยนะครับก็จะติดทั้งเช้าและเย็นนะครับตรงนี้อันนี้ที่วิ่งอยู่นี่คือสะพาน ไม่ใช่สะพานเป็นแยกพระราม 4คลองเตยนะครับ เนี่ยรถที่มาจากอโศกนะครับ อันนั้นคือรถที่มาจากอโศก พอแยกสะพานข้างบนยังไม่เสร็จนะครับสะพานข้ามแยกยังไม่เสร็จ ก็จะต้องใช้ข้างล่างก่อน อันนี้เราตรงไปนี่ก็เป็นอโศกนะครับแยกอโศกมนตรี เลี้ยวซ้ายก็พระราม 4ไปสาทรนะครับ แต่วันนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไป ก็เป็นพระราม 4เหมือนกัน นะฮะ ก็จะติดทุกวันนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ผ่านเข้ามาทางนี้นะครับ ก็ต้องเผื่อเวลาไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะครับช่วงเช้านะครับ สำหรับช่วงเย็นก็เหมือนกันนะครับเย็น4 โมง 5 โมงก็จะต้องเผื่อเวลาไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับสำหรับ บริเวณแยกแถวนี้นะครับ แยกคลองเตยนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศสั้นๆนะครับสำหรับ ตรงแยกนี้นะครับ ก่อนที่จะไปถึงออฟฟิศนะฮะ อันนี้เป็นเดอะพาร์ค โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับขอบคุณไปยัง เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับทุกการรับชมนะครับ ช่องเราสามารถกดติดตามได้ฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไฟเขียวพอดี